บิดกุญแจปุ๊บจะเป็นงี้ โอเคบิดกุญแจปุ๊บตัวมิเตอร์ก็ทำงานนะครับสีเหลืองสีส้มเนี่ยจะเป็นสายไฟหรี่นะ เห็นไหมพอต่อแล้วไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับวันนี้เราอยู่กับมิเตอร์2 รุ่น 2 3 ตัวนะครับ2รุ่นนะผมเอาวัดรอบมาให้ดูนะครับเอาวัดรอบมาให้เพื่อนๆดูนะ ก็ปกติแล้วที่เราขายกันประจำนะครับจะเป็นวัดรอบ Defi หน้านี้นะ3 นิ้วครึ่งนะครับเป็นวัดรอบไฟฟ้านะ แต่ว่าวันนี้จะเอาตัวนี้มาให้ดู เป็นวัดรอบ auto gauge นะครับเป็นวัดรอบเครื่องดีเซลเก่านะใช้คำว่าดีเซลเก่านะก็คือเครื่อง direct injection นะครับ ไม่ใช่เครื่อง common rail นะ ก่อนจะไปคุยกันเรื่องสาระความรู้นะครับฝากนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทั้ง YouTube และ Facebook นะครับบน Facebook เป็นแฟนเพจนะครับชื่อเดียวกันเลยนะชื่อ Nut Racing นะครับก็จะมีวิดีโอที่เราโพสต์กันบน Facebook บน YouTube นี่แหละเอาไปลงบน Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจร้านด้วยนะครับ Red Racing นะครับ ก็จะอัปเดตข้อมูลเรื่องการทำงานนะครับที่ว่าเราทำกันหน้าร้านนะติดรถอะไรไปทำงานอะไรไปนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับจะให้รีวิวสินค้าเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ เอามาได้เลยนะช่วงนี้อยากจะรีวิวให้รีวิวสินค้าอะไรตัวไหนนำเสนออะไรเอามาได้นะครับ มาเรามาคุยกันเรื่องวัดรอบไอ้2รุ่นนี้กันต่อนะ โอเค อันนี้ที่ผมบอกว่าเป็นวัดรอบดีเซลเก่านะครับ คือผมอะ ลึกๆเลยผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่รู้เลยว่าทำไมนะ อันนี้ผมรู้แบบในมุมของผมเองนะ ว่าทำไมไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ดีเซลเก่าถึงจะต้องใช้แบบนี้นี่ผมบอกเลยนะดีเซลเก่านะอย่างTFR นะหรือว่า Toyota Mighty X อะไรพวกเนี้ยที่เป็นเครื่อง Direct ที่ยังไม่มีกล่องยังไม่ใช่เครื่อง Common Rail นะครับใช้มิเตอร์แบบนี้จะไม่ขึ้นนะ แม้แต่ตัวไอเนี่ยตัว ไททันนะครับตัวแรกนะที่เป็นเครื่อง Direct นะครับที่ไม่ใช่ Common Rail นะตัวนี้ก็ไม่ขึ้นนะต่อยังไงก็ไม่ขึ้นคือมันขึ้นแล้วสัญญาณมันเคยขึ้นแล้วก็เหวี่ยงหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ตรงนะครับมันจะต้องใช้กล่องแปลง ผมคิดว่านะ ไอ้ที่มันใช้ไม่ได้อะเพราะว่าไอ้สัญญาณที่มันออกมาจากเครื่องยนต์นะครับมันไม่เหมือนกันนะไอ้สัญญาณของเครื่อง Direct เนี่ยมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับแต่ว่าไอ้เครื่องเบนซินเนี่ยอย่างตัวเนี้ยรถผม3 Civic 3ประตูเครื่องเก่าไม่มีกล่องนะครับ มันก็ติดได้นะ ผมเอาวัดที่จานจ่ายนะครับมันก็มีสัญญาณจากจานจ่ายออกมานะเข้ามิเตอร์นี่วัดได้นะผมคิดว่านะมันน่าจะแบบ เป็นสัญญาณไฟฟ้าออกมาเนาะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณไฟฟ้าแต่เป็นคงจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ผมเขาบอกว่า น่าจะวัดจาก1เลยนะมี1นะมีวัดจาก ไดชาร์จนะฮะวัดจากไดชาร์จ2วัดจากอะไรอะศูนย์ใต้บนศูนย์ใต้ล่างอะตัวข้างล่างอาจจะมีเซ็นเซอร์วัดบางทีเขาจะใช้แสงวัดอันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วก็ อันที่3วัดจากตูดปั๊ม หัวฉีดนะครับ สัญญาณอ่ะมันน่าจะไม่ออกมาเป็นไฟฟ้าอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเขาเลยจะต้องใช้ตัวนี้ทีนี้ใครที่มีมิเตอร์แบบนี้อยู่ นะครับและอยากจะติดกับรถดีเซลรถที่เป็นเครื่องดีเซลเครื่อง Direct Injection นะครับต้องซื้อกล่องแปลงเขานะเขาก็จะมีกล่องแปลงขายให้กับมิเตอร์แบบนี้นะ แต่ว่า อันนี้เขาทำมาเฉพาะอันนี้เป็น auto gauge แท้นะครับ auto gauge แท้นะ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ auto gauge เขาจะไม่ค่อยมีปลอมนะครับเพราะว่า มัน จะใช้คำว่าไม่นิยมก็น่าจะด้วยนะคือเขาก็ไม่ค่อยมีปลอมนะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะ Made in ไต้หวันนะ Made in ไต้หวัน ดีเซล auto gauge แท้ตัวนี้เขาไว้ปรับรอบ ปรับแข็งปรับอ่อนนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีสายไฟ2ชุด ชุดบนกับชุดล่างน่าจะมี เดี๋ยวขอผมดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรมาบ้างนะ ผมยังไม่ค่อยแกะเลยเนี่ยผมมีแกะมาทีเดียวเองแกะมาตอนถ่ายรูป โอเคอ๋อเขาจะมีเล็กกับมีใหญ่ มีกระบอก shift light ด้วย กระบอก shift light นี่นะ ชุดเขาจะมีอย่างงี้มีติ๊กเกอร์ให้ด้วย เขาฮิตกันจังเลยนะ เมื่อก่อนนี้เขาชอบจริงๆเลยมีติ๊กเกอร์มีอะไรเงี้ยนะ มีติ๊กเกอร์แล้วก็มี ชุดสายไฟนะครับ อันนี้เป็นสายลิงก์อะไรไม่รู้ว่าหัวเหมือนกันสองข้าง แต่ยาวหน่อย อาจจะเป็นหัวเป็นชุดสายไฟที่ไว้ต่อกับกระบอก shift light เนี่ยแหละแต่ว่าให้มายาวอาจจะแบบว่าย้ายที่ shift light อาจจะขึ้นไปไว้ตรงเสาแยกกับมิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันตั้งไฟยิงได้แล้วก็ อันนี้เป็นชุดสายไฟนะครับ ดูจากสายไฟแล้วเนี่ยเขาจะมี4เส้น อันนี้เดาได้เลยไฟเลี้ยงเส้นมีไฟเลี้ยงเส้นหนึ่งไฟเลี้ยงกับไฟ on น่าจะมาด้วยกันนะ เนี่ย3เส้นเนี้ย แล้วก็สีส้มน่าจะเป็นไฟหรี่ แล้วก็สีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณวัดรอบเดี๋ยวเราไปต่อกันเดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูดีกว่าว่ามิเตอร์เขาขึ้นแบบไหนนะ นะผมเอา shift light ลองเสียบปลั๊กดูก่อน เดี๋ยวเราเอาไฟมาต่อกันโอเค เรื่องรอบ ทำไมถึงจะต้องใช้ตัวนี้ เดาๆเอานะอย่างที่ผมบอกนะว่าผมไม่รู้จริงๆนะผมไม่รู้แบบว่าข้อมูลเท็จจริงเลยว่าทำไมถึงอย่างนี้นะอาจจะมั่วนะคือเพื่อนๆท่านไหนรู้นะ พิมพ์คอมเมนต์ให้ผมหน่อยอ่ะนี่สายมา4เส้นนะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะต่อให้ดูนะสีเขียวเนี่ยมันจะต้องเป็นสัญญาณวัดรอบแน่นอนเราจะไม่ต่อนะครับ ผมจะต่อ ดำแดงส้มนะดำเนี่ยกาวแน่นอนนะยังไงก็เป็นกาวทีนี้เหลือแดงกับส้มขอต่อแดงก่อน โอเค เดี๋ยวต่อดีๆก่อนต่อให้ไฟมันเดินดีๆก่อน โอเคอันนี้ต่อแดงเลยนะครับต่อแดงไฟมาเลยนะ หมุนรอบนึงแล้วก็ไหนลองส้มสิ โอเคสรุปได้ดังนี้ สายไฟ สีดำต่อสายกาวนะครับสีแดงต่อไฟบิดกุญแจนะผมดับนะผมดับกุญแจนะ ดับกุญแจก็คือดับไปเลยพอบิดกุญแจปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ โอเคบิดกุญแจปุ๊บตัวมิเตอร์ก็ทำงานนะครับแล้วก็ สีเหลืองสีส้มเนี่ยจะเป็นสายไฟหรี่นะ เห็นไหมพอต่อแล้วไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะส่วน ถ้าไปต่อกับรถเป็นยังไงนะขออนุญาตไม่มีรถให้ลองจริงๆที่บ้านไม่มีรถเครื่องไดเรกแล้วตอนนี้เป็นเครื่อง common rail หมดแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีคันไหนมาลองต่อนะครับเดี๋ยวจะต่อให้ดูนะว่าไอ้ตัวนี้เป็นยังไงนะ ก็มาประมาณนี้นะครับมา ไม่รู้ว่าได้ความรู้ไหมนะแต่ว่าที่ได้ความรู้แน่ๆเลยก็คือไอ้รถ TFR รถ Isuzu TFR Toyota Mighty X Nissan Big M เครื่องที่มันไม่ใช่ Common Rail อ่ะต้องใช้วัดรอบแบบนี้นะ มันถึงจะใช้ได้นะ โอเคนะครับส่วน รถที่มีกล่อง หรือรถเครื่องเบนซินที่เป็นคาบูไม่มีกล่องใช้มิเตอร์แบบนี้ได้ นะใช้มิเตอร์แบบนี้ได้ ไม่ต้องใช้แบบนี้สำหรับดีเซลอย่างเดียวดีเซลเครื่อง direct ไม่มีกล่องอย่างเดียว โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปมากๆเลยนะครับอาจจะไม่มีสาระเลยวันนี้แต่อยากจะถ่ายนะอยากจะถ่ายอันนี้อธิบายให้ฟัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ